วิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ให้ไปที่เมนูดาวน์โหลด เสร็จแล้วเลือก VAT System เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำการดาวน์โหลด คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Extract All เข้าไปในโฟลเดอร์ VAT System นะครับ แล้วดับเบิลคลิกไฟล์ Setup คลิกที่ More Info คลิกที่ Run Anyway คลิกที่ปุ่ม Next คลิกที่ปุ่ม Close